17 วันสำหรับงานก่อฉาบบ้านหลังนี้เราได้อะไรแล้วบ้างนะพีพอรับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านนาใหญ่อำเภอสูงเนินนะครับสามารถเข้าไปดูผลงานของผมได้ทุกขั้นตอนงานครับจนกว่าบ้านหลังนี้จะสร้างเสร็จนะครับในส่วนของงานฉาบภายนอกเนี่ยก็คือฉาบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ภายในเนาะภายในนะครับก็ ห้องนอนนะครับห้องที่3กับ4ฉาบเสร็จแล้วก็จะเหลือห้องนอนที่1กับ2นะครับกำลังไล่ฉาบอยู่อันนี้จะเป็นส่วนของห้องพระนะครับเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของห้องพระก่อนก็จะเหลือเก็บแค่ตามมุมแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ดูงานอีกส่วนหนึ่งนี่ตรงนี้ครับเราทำ เสริมขึ้นมาครับเพื่อรับน้ำนะครับเพื่อที่จะ ระบายออกจุดนี้นะครับอันนี้เป็นงานต่อเนื่องระหว่างงานหลังคากับงานก่อฉาบเลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับก็จะเหลือห้องโถงนะครับคราวนี้ดูงานนะครับว่าเราทำอะไรกันบ้างครับอย่างการเตรียมผนังก่อนฉาบเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกตลอดเลยก็คือ แล้วแต่ที่นะครับแล้วแต่จะทำแล้วกันเนาะก็สรรหาวิธีกันเอาครับของผมนะถ้าเป็นตามแนวท่อไฟนะผมจะตีตะแกรงกงไก่แล้วให้อัดปูนฉาบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับในส่วนของพวกตาม ท่อไฟเนี่ยอันนี้ใส่ connector นะครับมันจะลดการบาดของสายไฟได้นะครับซึ่งเวลาฉาบเสร็จก็ต้องเว้น ช่องไว้ให้ช่างไฟเขาด้วยนะครับการเตรียมผนังก่อนฉาบเนาะตามเสาเอ็นทับหลังเนี่ยของผมจะใช้ปูนกาวนะครับรีดไปแบบนี้อันนั้นเดี๋ยวไล่รีดให้หมดนะครับพอดีอันนี้ยังไม่ได้ฉาบนะนี่17 วันครับก็เดี๋ยวใกล้เสร็จละแล้วก็แต่ละห้องมาอันนี้เราก็จะปั่นนะครับ นี่ครับมีเครื่องปั่นนะครับ สำคัญมากนะครับเครื่องปั่นเนาะ อันนี้ห้องนอนที่1นะครับแล้วก็ห้องนอนที่2ห้องนอนที่2ก็ขึ้นปูนปาดปูนแล้ว ห้องนอนที่3นี่เสร็จแล้วครับเหลือเก็บขอบมุมต่างๆเนาะ อันนี้ห้องนอนที่4นะครับกำลังไล่ฉาบในส่วนของมุมเสานะครับนี่ครับปูนกาวนะครับถ้ารีดมันจะเพิ่มการยึดเกาะนะครับ พวกนี้เหมือนกันจะเพิ่มการยึดเกาะครับมันไม่ได้การร้าวนะแยกแยะตรงนี้ก่อนมันเพิ่มการยึดเกาะคราวนี้ในส่วนของแผงไฟตรงเนี้ยผมแนะนำว่าให้ติดตั้งนะครับท่อให้ห่างๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะมีพื้นที่ให้ปูนฉาบเนี่ยอัดเข้าไปได้ก็ตีตะแกรงก่อนแล้วอัดปูนฉาบเข้าไปนะครับคือตะแกรงเนี่ยเอามาทำหน้าที่นะครับ พยุงในส่วนของปูนฉาบไว้นะครับส่วนปูนกาวครับรีดเพื่อที่จะเพิ่มการยึดเกาะเนี่ยสังเกตดูเสาเนี่ยมันจะเรียบอย่างนี้ครับมันเลยทำให้การยึดเกาะเนี่ยไม่ดีมันจะกระเทาะออกมานะครับถ้าไอความร้าวเนี่ยมันกันร้าวไม่ได้ 100% นะครับยังไงงานฉาบด้วยซีเมนต์มีงานร้าวแน่นอนนะครับมากน้อยอันนี้ก็แล้วแต่การทำงานเนาะแต่มีแน่นอนภายใน1 ปีเนี่ยมีให้เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนาะก็เราทำเพื่อการยึดเกาะนะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันจะกระเทาะออกมาเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับงาน 17 วันเนาะก็ประมาณ 20 วันน่าจะจบแล้วสำหรับงานบ้านหลังนี้ครับในส่วนของหมวดงานก่อฉาบประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ